นี้ที่มันจะ
อ่าจะถึงใกล้จะกดบัตรกันแล้วแฟน
เป็นยังไงความพิเศษ
ตื่นเต้นมากครับผม
คลับลุ้นกันมาก
แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ที่เราได้จัดเป็นเอ่อพีพีกฤษฏ์ The First Fan Meeting นะครับผม Lit and Glitter ครับ ที่เอ่อ Paragon Hall ครับผม ก็เริ่มขายบัตรจริงๆ วันที่ ยี่สิบแปด เดือนนี้ครับ
ทำไมเลือกเราเลือกธีมเป็นธีมนี้เป็นธีม glitter
คือจริงๆเราเราคิดกันหลายรอบมากว่าเราจะมาตีมอะไรกันเราคิดแบบไปไกลมากๆอะไรเงี้ยครับผมแต่จริงๆแบบเหมือนเราเราก็มองสะท้อนกลับมาว่าจริงๆแล้วแฟนมิตครั้งเนี้ยเราอยากทำให้ใครเราพี่เลยรู้สึกว่าโอเคโจทย์มันมาอย่างนี้พี่รู้สึกว่าจริงๆแฟนมิตครั้งเนี้ยพี่ตั้งใจทำให้แฟนๆทุกคนเลยจริงๆคือเรารู้สึกว่าเราเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอกันครบทุกคนหลายๆที่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเราไปแต่ละงานแต่ละงานบางคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสแบบมาเจอเราอะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้ก็เหมือนแบบเราอยากให้เขามาเจอเราจริงๆแล้วก็สะท้อนมุมมองความเป็นตัวเราจริงๆออกไปด้วยครับในแฟนมีตครั้งนี้ก็เลยเป็น Lit and Glitter เพราะว่าตัวจริงๆ Glitter เนี่ยมันก็จะมีความ bright มีความ shining ใช่ไหมครับผมแต่จริงๆมันคือการที่แสงอะมันสะท้อนกับไอตัว glitter ตรงนั้นมันก็เลยสะท้อนกลับออกไปอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนความสุขที่เราก็ได้รับมาแล้วก็เราก็ได้ return กลับไปให้ทุกคนด้วยอย่างเงี้ยครับผม
ใน part ของโชว์มันหนักหน่วงแค่ไหนที่มันจะต้องวางยังไง
ต้องเตรียมตัวเลย
ก็เตรียมตัวเยอะเหมือนอยู่พอสมควรครับผมเป็นเป็นอยู่ภายใต้พีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยครับเราก็ต้องดูแบบหลายส่วนหลายอย่างด้วยทั้ง production ทั้งทั้งตัวสถานที่ทั้งตัวคอนเซปต์งานแล้วก็ตัวแบบอะไรต่างๆในงานทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยก็เราก็เราก็พยายามทำกันอย่างเต็มที่ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆครั้งเนี้ยเราเราอยากจะพยายามยัดทุกอย่างใส่ทุกอย่างแบบให้มันแบบจัดเต็มไปเลยทีเดียวครับอืม
กี่ชั่วโมงคะ
จัดเต็ม
อันนะฮะ
กี่ชั่วโมง
ประมาณสิบแปดชั่วโมง
อ๋อครึ่งวันแล้วนะ
<laughs> ประมาณกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง
ประมาณ สองชั่วโมง
สองชั่วโมงกว่า
เออจริงๆเรามีเรามีเรามี research จากแฟนๆไหมว่าเขาอยากเห็นอะไรในบนเวที
โชว์ยังไง เขาอยากเห็นอะไรในตัวเรา
ๆเขาอยากเห็นอะไรในตัวเรา อันนี้ก็ไม่รู้แฟนๆตรงนี้บอกหน่อยสิ อยากเห็นอะไรครับ อยากเห็นหนูเฉยๆ ก็ทั้งโชว์ก็จะเป็น
งั้นงั้นพี่มายืนเฉยๆได้ไหมล่ะ
พีพีมายืนแล้วก็เปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆ
เออ
ไม่ที่จริงที่จริงหลายๆอย่างเนี่ยแหละครับผมมีอะไรใหม่ๆมีมีมีเซอร์ไพรส์เต็มเลยครับในนั้น
นับโชว์ถ้วนไหมครับพีพีค่ะ
นับโชว์ถ้วนไหม อืมที่มันจริงๆมันมีหลาย part มากในโชว์ครับผมอยากให้รอติดตามดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเรา spoil ไปมันก็จะไม่สนุก
สิ่งหนึ่งที่หลายคนคาดหวังก็คือเรื่องชุด
เออทีมเสื้อผ้า
มันจะ
เรื่องนี้มั่นใจแน่นอน
ยังไงฮะ
คือเตรียมไว้ก่อนหน้า
ระ
เรื่อง
นั้นแล้ว
ระดม costume กี่คนนะ
พี่เตรียมไว้แต่ปีที่แล้วแล้ว
เตรียมไว้กี่ชุดคะ
ระดม costume กี่คนด้วย
เราก็เราเราเราดูงานก่อนครับผมแบบรอดูแบบโชว์ที่มัน final มาแล้วจริงๆว่ามันเหมาะสมจะกี่ชุดแบบเพลงละชุดก็ไม่ไหวไง
อ่า
เออ
แต่ดูเราก็มี standby รอทุกชุดทุกเพลง
ก็ก็พร้อมอยู่
เออ
แต่ละชุดก็คือแฟนๆไม่ผิดหวังเลยใช่ไหมคะ
ก็ Lit and Glitter ก็อาจจะมีความวิงวิงอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะได้เห็นความแซ่บเต็มที่
แซ่บไหมอันนี้รอดูดีกว่าครับเออ
โอเค
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เออจริงมันกดดันไหมล่ะคนคาดหวังเรื่องชุดเรื่องอะไรอย่างงี้
เออคนอาจจะคาดหวังกับเราเยอะพี่พี
ก็กดดันไหมพี่ก็กดดันครับผมก็เหมือนหลายๆงานเราเราก็พยายามทำการบ้านให้ดีที่สุดด้วยครับผมสำหรับแบบเรื่อง costume เราก็ดูตามความเหมาะสมด้วยดูตามตามเพลงตามตามสิ่งที่เราต้องต้องสื่อสารในโชว์นั้นๆด้วยครับผมก็อาจจะมีแซบบ้างน่ารักบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ปนๆกันไปครับ
อย่างพอจะจัด fan meet เรามีคิดไหมว่าจะต้องเตรียม standby ไว้สักสิบชุดดีกว่าเผื่อไว้
สิบชุดสิบชุด
ไม่พอ
อุ้ย
หรือหรือเกิน
น้อยไป
เกิ นแล้วสิบชุดก็เกินแล้วปกติก็เปลี่ยนแบบห้าหกชุดอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่คืองานอีเวนต์นะ
อันนี้คือต่อเพลงนะหกชุด
ครับผมก็จริงๆก็แบบเตรียมเตรียมไว้พอสมควรครับ
อ่ะแล้วใน part ของเพลงล่ะ
อ่า
มันจะต้องแค่ไหนนอกจากเพลงเราแล้วเพลงอื่นที่เราจะเลือกมา
คุยกับพี่เบล
เพลงใช่ไหมครับก็ก็เรื่องเพลงก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่แบบเลือกยากอยู่เหมือนกันเพราะจริงๆมันมีหลายๆ part มากแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับโชว์ด้วยว่าจริงๆแล้วเรากำลังโชว์อะไรอยู่เรากำลังแบบ จะต้องการสื่อสารอะไรเหมือนที่พี่บอกอะไรเงี้ยครับผมก็ เพลงเยอะพอสมควรครับแบบเยอะเยอะเลยแล้วก็ที่จริงมีมีแบบมี special guest ด้วย
อ่าจะถามเรื่อง guest พอดีอ่ะกี่คน guest ครั้งนี้กี่คนที่คิดว่าจะต้องแบบเชิญบนเวที
เออ เตรียมไว้ เตรียมไว้กี่ร้อยคนคะ
บอกได้ไหมอ่ะ
อ่า
บอกไม่ได้
หรือว่าคนที่เราหรือคนที่
เอาจำนวนคนไงจำนวน
เอาเป็น
ไม่
เราก็รู้
จำนวนคนได้ไหม
จำนวนเฉย
จำนวนคนจำนวนคน
อ่ะจำนวนคนกี่
จำนวนคน
สี่สามสี่คน
หรือว่าหนึ่งในนั้นมีคนที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาคือคนนั้น ไม่ต้องถามด้วยแบบ
หนึ่งในนั้นก็ต้องมีคนพิเศษ มันเพราะว่า special guest ไงอ่าครับผม
รู้ยังว่าคุณนั้น
หลายคนกลัวกดบัตรไม่ทันไงน้องพีพีทำไงดีอะ
ทานพี่ยังไม่รู้เลยจะขายหมดหรือเปล่าเนี่ย
แม่แม่กลัวกดบัตรไม่ทัน
เสียงอ่ะ
เขาเขาต้องการบัตรเธอ
จริงๆกังวลไหมว่าถ้ามันถ้ามันแบบแป๊บเดียวหมดแล้วมันจะต้องเพิ่มรอบหรือเงี้ยเรา
เออต้องเพิ่มรอบไหมอะไรเงี้ย
standby แค่ไหน
เออ standby รอบสองไหม
ก็ถ้าสมมุติหมดจริงๆก็ก็ก็คิดว่าน่าจะเพิ่มรอบครับเออ
ๆก็พร้อม standby อยู่แล้วใช่ไหมถ้าต้องเพิ่ม
standby รอแล้ว
เอาสตรีมมิ่งค่ะ
สตรีมมิ่งเหรอครับผมจริงๆยังยังไม่ได้
อ่า
final กันที่จริงรอติดตามดีกว่าครับอยากอยากพูดแบบให้มันเคลียร์ไปเลยทีเดียวดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราแบบ
มีแถลง
ถ้าแล้วใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราแถลงผ่านเอ่อตัวโซเชียลมีเดียของทางพีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์ครับ
มันมีบัตรราคาพิเศษด้วยมีความพิเศษยังไงบัตรราคาพิเศษ
เอออยากให้อธิบายตรงนั้น
โอ้จริงๆตัวตัวบัตรราคาพิเศษเนี่ยเราตั้งใจทำกันมากเราคุยกันหลายรอบมากเรื่องเรื่องบัตรราคาแบบบัตรพิเศษเนี่ยนะครับผมจริงๆมันมีทั้งเป็น
เอออย่าง
Special Box Set ที่ที่ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเป็นของที่ตัว พี เอ็ม พี ยังอยากได้เลยจริงๆมัน box set เนี้ยมันเหมือน เป็น box set ที่ไม่มีขายด้วยนะครับใน
อ่า
merchandise ในงานอะไรเงี้ยก็จะไม่มีขาย box set นี้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือความพิเศษจริงๆที่ที่ทุกคนจะได้ไปด้วยครับผมแล้วก็อะไรหลายๆอย่างในในในตรงนั้นที่ที่เราประกาศไปแล้วอะไรเงี้ยก็สามารถติดตามดูรายละเอียดได้ครับว่าความพิเศษมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงครับ
อืมจริงพี่รู้สึกไงว่ามีข่าวมันก็มีข่าวมาว่าแบบโหแพงจังเลยแพง
อืม
ครับ
มากเลยอะไร
เป็นดราม่าโซนสีทอง
เออ
ดราม่าโทนสีทองก็จริงๆอยากก็เราเราตั้งใจจริงๆแบบแบบอยากอยากให้ทุกคนรอไปดูจริงๆครับผมก็ ยังไง คือจริงๆพี่รู้สึกว่าเราเราคุยกันหลายรอบจริงๆในในในงานอะไรอย่างเงี้ยกับสำหรับทีมงานเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอยากรอติดตามดูจริงๆในโชว์ดีกว่าครับผมแล้วก็ของพิเศษต่างๆที่เราให้อย่างเงี้ยเราก็ตั้งใจทำจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าตัว พี เอง พี พี่ก็ สำหรับแฟนมีตครั้งเนี้ยเราเราพยายามมากๆเราใส่ทุกอย่างลงไปจริงๆครับ
เอออย่าง
มันมันมีความคุ้มค่าแน่นอนแน่ใช่ไหมพีพี
คุ้มค่าแน่นอนไหม มันมันขึ้นอยู่กับคนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบแล้วแต่คนดูอย่างเงี้ยบางคนอาจจะคิดว่าแบบคุ้มไหมไม่คุ้มไหมอะไรแล้วแต่ทุกคนเลยครับผมแต่สำหรับเราเราเต็มที่มากๆครับ
จริงตกใจดราม่าไหมที่เกิดขึ้น
ดราม่าเรื่อง
เรื่อง
เรื่องบัตรใช่ไหมครับ
เรื่องบัตรโซนสีทอง
ก็จริงๆพี่ว่าก็ก็มันก็เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลของแต่ละคนไปอะไรเงี้ยเราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแบบมันก็เป็นเป็นเป็นมุมมองของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปห้ามอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือเราเตรียมพร้อมที่จะรับดราม่านี้ก่อนหน้าอยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่
เอาจริงๆหนูก็ไม่เตรียมพร้อมจะรับดราม่าอะไรทั้งสิ้น
มีเนาะ
เออ
หนูก็ไม่เตรียมพร้อมนะพี่แต่ว่าจริงๆถ้ามันเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรครับผมแล้วก็ค่อยๆแก้กันไปแล้วก็จริงๆก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ให้เรียนรู้กันครับ
แต่คนที่อยู่ตรงโซนสีทองก็คือจะได้เต็มอิ่มกับความพิเศษที่เราจะ
เก็บอิ่มแน่นอนคือความพิเศษ
จุกจุก
ต้องเตรียม
เอ
ๆเออ
อจริง
มีกี่ที่มีกี่ที่
มีไม่ไม่เยอะด้วยเนาะเหมือนน้อย
กี่ที่นั่งอ่ะ
มีไม่เยอะมีไม่เยอะ
มีไม่เยอะมีไม่เยอะครับมีไม่เยอะมีไม่เยอะ
เพราะมันเป็นแค่สี่เหลี่ยมข้างหน้านิดเดียวเอง
ใช่นิดเดียวเองเลยครับมีน้อยมากๆครับ
เขาตับตีแย่งชิงกันแล้วนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเออ
เออ
เขาจะไปกันหรือเปล่า
อ่ะฝากแล้วกันค่ะจะขาย
ฝากโอเคโอเคละโอเค
ขายบัตรละ
ครับผมก็วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะครับผมก็จะขายแล้วนะครับสำหรับ พี พี กฤษฏ์ The First Fan Meeting Lit and Glitter นะครับผมที่ The Ticket ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอนเสิร์ตเดี๋ยวคอนเสิร์ต
The Concert
เอาใหม่ห้าสี่สามสอง
ห้าสามสองเอาใหม่กับพีพี
ห้าสี่สามสองค่ะ
อ่ะตั้งแต่ต้นเลยลูก
ครับผมวันที่ ยี่สิบแปด มกรานี้นะครับผมก็จะเปิดแล้วสำหรับ พี พี กฤษฏ์ The First Fan Meeting นะครับ Lit and Glitter ครับผมที่ The Concert นะครับผมสามารถไปกดจองกันได้เลยครับ
พี่แฟนๆจะมี dress code ไหมคะ
Dress Code เหรอครับผมเราประกาศ Dress Code ยังอ่ะ ยังยังไม่ได้ประกาศจริงๆใส่ใส่อะไรก็ได้เออใช่แค่มาเจอกันเราก็รู้สึกว่าแบบ ขอให้บัตรขายหมดละกัน
เตรียมตัวเปิดรอบสองเลยพีพี